เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราตัดนะคะ เป็นผืนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็เอามาใส่ในกระปุกไว้นะคะ พอใช้ก็คือตัดแบ่งครึ่ง พี่น้องก็จะได้เปลี่ยนนะคะ ผ้าพันคอพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องรวยเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่าพี่นินจาใส่ผ้าพันคอใหม่แล้วจะน่ารักขนาดไหนนะคะ มาแล้วพี่นินจาเขาเป็นตัวสีดำนะคะ โอ้โห พอใส่ผ้าพันคอสีนี้ขึ้นมาสวยเลย ต้องชมเขานะเขาสวยนะ คนเนี้ย <laughs> พี่เขา 7-8 ปีแล้วนะคะ คนเนี้ยโอ้โห สาวสวยประจำบ้านนะคะ เป็นแมว introvert ค่ะ ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครค่ะ คนนี้นะคะ เอาละค่ะ ท่านไหนถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องรวย เป็นกำลังใจให้พี่นินจานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะทำคลิปดีๆนะคะ มาให้ทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เอาไอเดียไปใช้ได้เลยค่ะ ประหยัดจริง